สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนเด็กๆที่น่ารัก ถามมาต่อไปกับ แม่แหม่มนะคะ ใน คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามของน้องทางช่องแชทนะคะ น้องอยากเป็นครูแต่เรียน จบปวช3คือเรียนสายอาชีพมานั่นเอง เรียนการบัญชี แต่อยากจะเปลี่ยนนะคะ แนวทางไปเรียน ทางด้านครูทำยังไงคะแม่แหม่มไปกันเลยค่ะ ก็เบื้องต้นจบปวช3ได้วุฒิก่อนก็ไปสมัครเรียนในคณะครุศาสตร์นะคะ เรียน 4 ปีค่ะนะคะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์ แต่ถ้าจะให้ดีก็แม่แหม่มแนะนำนะคะ แนะนำไปเรียนครุศาสตร์นะคะ จบปวชนะคะ ศึกษาศาสตร์นี่จะมีมหาวิทยาลัยรามคำแหงเขารับนะ แล้วก็ ไปเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ ที่อยู่ในทุกๆจังหวัด จังหวัดบ้านเกิดก็ได้ หรือใกล้บ้านก็ได้นะคะ แล้วก็เรียน 4 ปีในคณะครุศาสตร์ แล้วก็ครุศาสตร์หนูก็ไปเลือกเรียนหนูจะสอนอนุบาลก็เรียนสาขาปฐมวัย และหรือจะสอนชั้นประถมก็เรียน สาขาชั้นประถม แล้วก็ชั้นมัธยมนะคะ ชั้นมัธยมก็เรียน มีพวกประมาณ วิทยาศาสตร์ครูต่างๆอะค่ะ ครูสายวิทย์เนี่ยเขาจะจบวิทยาศาสตร์ สายวิทย์คณิตไปเขาก็จะจบวิทยาศาสตร์ไปนะลูก ทีนี้ ไปเรียนน่ะหนูก็ไปเลือกว่าหนูจะไปอยากเป็นคุณครูนะคะ อนุบาลไหมอะไรอย่างนี้โอเค ก็ไปเรียน 4 ปีนะลูกนะ ปี 1ก็เรียนพื้นฐานทั่วไป ปี 2ก็เริ่มวิชาชีพครู แล้วก็พอปี 4นะคะ ก็จะได้ไปฝึกสอน จริงๆในโรงเรียนนะคะ ก็อยู่ที่โรงเรียนหรือมหาโทษทีค่ะอยู่ที่มหาวิทยาลัยว่าเขาให้หนูไปฝึกที่ไหนก็จะดูบอร์ดติดตามบอร์ดเดี๋ยวก็จะมีคำแนะนำจากอาจารย์ในห้องฝ่ายทะเบียนอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่ยากโอเค นะคะ แล้วก็สู้ๆสำหรับในเด็กสายอาชีพ ที่อยากเปลี่ยนแนวไปเรียน อยากเป็นคุณครู อยากเรียนครูคณะครุศาสตร์นะคะ ก็ไปเรียนได้นะคะ หรือจะเรียนครู ก็มีถามนะครูพละอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ต้องไปดูว่าตัวเองชอบจริงๆไหม เอาที่ตัวเองชอบ แล้วก็จะเรียนไปได้ดีนะลูก นะคะ พอปี 4 ก็ไปฝึกสอน เสร็จก็จะมีสอบนะคะ ใบประกอบวิชาชีพครู นะคะให้ทางมหาวิทยาลัยจะให้หนูไปสอบนะคะ ปีหนึ่งสอบได้2ครั้ง รู้สึกจะปี3ไปแล้วมั้งให้ไปสอบนะคะ ต้นปีสอบยังไม่ผ่านก็ปลายปีก็สอบได้ สอบใบประกอบวิชาชีพครูทุกคนต้องมีนะ พอเสร็จจบแล้ว4ปีเสร็จนะคะ ทางไปต่อแม่แหม่มจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ แนะนำแนะแนวคร่าวๆเรียนจบ4ปีได้ใบประกอบวิชาชีพครูเสร็จเรียนจบหนูก็ไปสอบนะคะ บรรจุ เป็นครูผู้ช่วย โอเคไหมคะเบื้องต้นเป็นครูผู้ช่วยก่อน เป็นครูผู้ช่วย อยู่2ปี พอเป็นครูผู้ช่วยอยู่2ปีเสร็จก็จะได้ประเมินจากผอ.โรงเรียนนะคะนะต้นสังกัดหัวหน้าต้นสังกัดประเมิน การสอนของหนูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างก็จะดูในประเมิน พอผ่านการประเมิน2ปีนะทำงานให้ครบ2ปีครูผู้ช่วย2ปีแล้วก็ผ่านการประเมินเสร็จก็ไปเป็นคศ1โอเคไหม นะคะเส้นทางการเป็นคุณครูโอเค สู้ๆนะคะรักนะ